สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ช่างกล้องซูมภาพเข้าไปที่ดาบในมือแคช เส้นเลือดนับร้อย ไม่สิ นับพัน มีเส้นเลือดนับพันปรากฏขึ้นมาบนดาบของแคชอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักดาบเล่มนั้นก็ถูกห่อหุ้มไปด้วยเส้นเลือดแดงฉานไปทั้งทุกส่วน เส้นเลือดเหล่านั้นกำลังหดและขยายตัวอยู่ตลอดเวลาราวกับว่ามันมีชีวิต ใบดาบก็ดูเหมือนกับว่าจะมีความคมมากขึ้น เป็นรูปลักษณ์ที่ดูน่ากลัวและน่าขยะแขยงในเวลาเดียวกัน แต่แคชกลับลูบไปบนลำตัวดาบเบาๆราวกับว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่แสนเชื่องตัวหนึ่ง
นี่คือทักษะติดตัวของผม ไม่ว่าจะเป็นอาวุธใดก็ตาม หากอยู่ในมือของผมแล้วก็ มันก็จะถูกเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้เป็นแบบนี้ทั้งหมด เมื่อผมทำการโจมตีด้วยอาวุธที่มีลักษณะแบบนี้ ผมจะได้พลังชีวิตกลับคืนมาตามสัดส่วนของความเสียหายที่สร้างขึ้น ต้องขอบคุณมันจริงๆ ด้วยทักษะเฉพาะตัวนี้ทำให้ผมแทบไม่ต้องพึ่งพา potion เลย การล่ามอนสเตอร์เป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น การออกล่าคนเดียวกลายเป็นเรื่องที่ง่ายดายไปซะแล้ว เลเวลของผมถึงได้พุ่งทะยานแบบนี้
ผู้สื่อข่าวมีสีหน้าซีดเผือดทันใด แต่เธอก็ยังคงรายงานข่าวต่อไปโดยทำเป็นไม่สนความน่าเกลียดน่ากลัวของดาบเล่มนี้
แล้วสรุปว่าคลาสระดับ epic แข็งแกร่งกว่าคลาสทั่วๆไปหรือเปล่าคะ เป็นคำถามที่งี่เง่ามาก มันก็ต้องแน่อยู่แล้วไม่ใช่หรือไง แค่คลาสระดับ rare มันก็ยอดเยี่ยมกว่าคลาสทั่วไปมากแล้ว ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงคลาสระดับ epic เลย เอางี้ก็แล้วกัน ผมจะบอกอะไรคุณเอาไว้อย่างนะ จำคำผมเอาไว้ ผมจะต้องก้าวขึ้นไปสู่ลำดับที่หนึ่งได้ในไม่ช้าก็เร็วแน่นอน เพราะผมเป็นคนแบบนั้น
คุณหมายถึงอันดับหนึ่งจากสิบสุดยอดผู้เล่นที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงอันดับเลยตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาหรอคะ ผู้เล่นทั้งสิบคนต่างรักษาตำแหน่งของตนไว้ได้อย่างเหนียวแน่น โดยไม่ยอมให้ผู้ใดขึ้นมาแย่งได้เลย นั่นหมายความว่าพวกเขาทั้งสิบล้วนเข้าขั้นอัจฉริยะทุกคน แล้วคุณคิดว่าการที่คลาสของคุณพิเศษกว่าผู้เล่นอื่นนิดหน่อย จะสามารถทำเรื่องแบบนั้นได้จริงๆหรอคะ
ผู้รายงานข่าวคนนี้บ้าไปแล้วหรือยังไงนะ ดันไปถามคำถามแบบนี้กับคนอย่างแคสซะได้ เดี๋ยวก็โดนไอ้หมอนั่นโมโหเข้าหรอก
แล้วก็เป็นอย่างที่เราคิด แคชเริ่มขมวดคิ้วพร้อมกับจ้องมองที่ผู้รายงานข่าว
คุณคิดว่ามันเป็นเพียงแค่คลาสธรรมดาหรือไงกัน น่าขำ เดิมทีตัวผมก็มีพรสวรรค์ล้นเหลืออยู่แล้ว คลาสนักรบโลหิตก็เป็นแค่สิ่งที่ช่วยดึงพลังแท้จริงของผมออกมาเท่านั้น แอ็กนัทได้ครอบครองคลาสระดับ epic ก่อนผมตั้งนานแต่เขากลับทำได้เพียงแค่ลำดับที่เจ็ด เดี๋ยวผมจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าผมไม่ได้กระจอกเหมือนแอ็กนัส
จากข่าวลือแคชเป็นบุตรชายแห่งประธานกลุ่มบริษัทใหญ่ของญี่ปุ่น เป็นสาเหตุที่ทำไมเขาถึงได้หยิ่งทะนงและจองหองนัก หลังจากที่ตวาดจนนักข่าวหวาดกลัวแล้วแคชก็แย่งไมโครโฟนของเธอมาพูดแทน
ทุกคนจงฟัง ท่านแคชผู้นี้กำลังจะก้าวขึ้นไปอยู่ในลำดับที่หนึ่งของการจัดอันดับในไม่ช้า เหตุผลที่มาประกาศให้ทุกคนรับรู้ถึงข้อมูลของคลาสผมในวันนี้ ก็เพื่อให้เจ้าพวกสิบอันดับสุดยอดผู้เล่นที่เลื่องลือ ต้องตกอยู่ในอาการสั่นกลัวยังไงล่ะ <laughs> รอก่อนเถอะ ไม่ช้าก็เร็ว ท่านแคชผู้นี้จะแซงหน้าพวกแกทุกคนเอง
ในขณะที่แคชกำลังจะคืนไมโครโฟนให้กับผู้รายงานข่าว จู่ๆเขาก็นึกอะไรขึ้นได้พร้อมกับดึงมันกลับมาและเอ่ยปากถามผู้รายงานข่าวว่า
คุณบอกว่านี่คือช่องถ่ายทอดสดของเกาหลีใต้ใช่ไหม
นักข่าวสาวพยักหน้าเล็กน้อยเมื่อแคชเห็นดังนั้นก็ยิ้มเบาๆให้กับเธอ
งั้นก็เยี่ยมเลย ฝากถึงยูราด้วยกันแล้วกัน ยูรา ยูรา เธออย่าได้ใจไปนัก ประเทศของเธอนอกจาก เอส เอ Group แล้ว ก็ไม่เหลือสิ่งใดให้เชิดหน้าชูตาได้อีก ยุคสมัยเป็นผู้นำโลกแห่งเกมของเกาหลีใต้มันจบลงไปนานแล้ว คอยดูเถอะ แล้วสักวันผมจะบดขยี้คุณให้ได้ ความภาคภูมิใจสุดท้ายของเกมเมอร์เกาหลี ล้างคอรอเอาไว้เลย
ผู้สื่อข่าวสาวน้ำตาคลอเบ้าเล็กน้อย ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวราวกับได้สูดกลิ่นขี้ไก่เข้าไป ส่วนตัวเราเองก็ถึงกับจู้ปากออกมาเบาๆเมื่อได้ยินแคชพูดแบบนั้น
ไมโครโฟนที่ใช้ถ่ายทอดเสียงจากในเกมนั่นแพงมากเลยนะ การที่มันกล้าทำตัวแบบนี้ได้ เป็นเพราะเงินของพ่อมันงั้นเหรอ มันกำแหงออกสื่อได้เพราะคลาสนักรบโลหิตของมันแท้ๆ
เรารู้สึกอิจฉามันอย่างมาก ความสามารถในการดูดเลือดจากศัตรูเป็นสิ่งที่ล้ำค่าในเกมออนไลน์ก่อนๆที่เราเคยเล่นมา แถมยังมีความสามารถลับๆอีกมากที่แคชยังไม่ได้เปิดเผย หากดูเผินๆแล้วแล้วก็คลาสนักรบโลหิตถือเป็นคลาสที่แข็งแกร่งใช่ย่อยเลยทีเดียว
แต่ก็ไม่ได้เจ๋งไปกว่าเรานักหรอก
คลาสผู้สืบทอดแห่งแพ็กมาของเราก็เป็นคลาสสายการผลิต ซึ่งโดยปกติแล้วจะต่อสู้ไม่เก่งเท่าไหร่นัก แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะอ่อนแอในสงคราม การเผชิญหน้ากับยูราได้ทำให้เราตระหนักถึงเรื่องนั้น ตัวเราติดสถานะผิดปกติทุกชนิดได้ยากมาก แถมยังมีอมตะ ห้า วินาทีนั่นอีก เราจะกลายเป็นตัวแท้งชั้นแนวหน้าเลยก็เป็นไปได้ ความเก่งของเรายังมีอีกไหมน่ะหรอ แน่นอน อย่าลืมสิเราสามารถสวมใส่อุปกรณ์ทุกชนิดในเกมได้โดยไม่มีเงื่อนไข นั่นอาจลบจุดอ่อนในการต่อสู้ของเราก็เป็นได้
แล้วยิ่งเป็นคลาสสายการผลิตด้วย เราจะต้องรวยมากแน่นอน
เหตุผลที่คนจำนวนไม่น้อยเลือกเล่นคลาสสายการผลิตน่ะเหรอ แน่นอนก็เพราะว่าเงิน ผู้สืบทอดแห่งแพ็กมาเป็นคลาสของช่างตีเหล็กระดับ Legendary นี่มันไม่ต่างอะไรกับห่านที่ไข่ออกมาเป็นทองคำเลยสักนิด
ถ้าเราผลิตไอเทมชั้นเลิศขึ้นมาและขายมันได้ บางทีเราอาจจะปลดหนี้ได้ไวกว่าที่คิด
เราเชื่ออย่างสุดใจว่าคลาสของเราจะต้องเป็นคลาสที่ทำเงินได้อย่างมหาศาลแน่นอน เมื่อไม่รู้จะทำอะไร เราจึงกลับไปยังแคปซูลพร้อมกับค้นหาข้อมูลของคลาสช่างตีเหล็กไปพลางๆ ข้อมูลที่เราได้รับนั้นเต็มไปด้วยศัพท์เฉพาะมากมายที่ยากจะเข้าใจ แต่เราก็พยายามจดจำมันให้ได้มากที่สุด ตอนนี้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วนะ ความหิวมารบกวนกระเพาะของเราอีกครั้ง แต่เราตัดสินใจที่จะไปยังห้องนั่งเล่นแทนที่จะเป็นห้องครัว เสียงของโทรทัศน์ดังขึ้นจนทำให้เราต้องหันไปมอง บนหน้าจอทีวีถูกพาดหัวไว้อย่างตัวโตว่าข่าวด่วน
ผมเพิ่งได้รับรายงานข่าวด่วนมา สายข่าวรายงานว่าวิหารแห่งยาทานที่ตั้งอยู่ในดินแดนตอนเหนือของอาณาจักรอีเทอร์นอลได้พังทลายลงแล้ว เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่วิหารอันแข็งแกร่งซึ่งอยู่มานานได้พังทลายลงในชั่วข้ามคืน เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ครับ เราไปดูที่เกิดเหตุกันเลยครับคุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวลิงคังมินรายงาน
ภาพในทีวีถูกเปลี่ยนเป็นภาพที่เราคุ้นตาเป็นอย่างมาก
ที่นี่มัน
ภาพในจอคือวิหารแห่งยาทานที่เราเพิ่งจะไปเกิดใหม่และพบโดรันเข้า วิหารขนาดมหึมาที่มีขนาดใหญ่กว่าศาลาการเมืองได้พังทลายลงไปเกินกว่าครึ่ง สิ่งที่เราเห็นทำให้เราหวนกลับไปนึกถึงพายุทมิฬของยูราในทันที
เวทมนต์นั่น รุนแรงขนาดทำให้วิหารพังทลายได้แบบนั้นเลยเหรอ เยแม่มดนั่นกล้าร่ายคาถารุนแรงแบบนี้ใส่ผู้เล่นกันเองได้ยังไงเนี่ย
ความหวาดกลัวที่มีต่อยูราได้กลับมาหลอกหลอนเราอีกครั้ง ถ้าหากเดินสวนกันบนถนนแล้วก็บางทีเราอาจจะฉี่ราดเลยก็เป็นได้ แล้วไอ้เจ้าแคชนั่นกลับบอกว่าจะบดขยี้เธอเนี่ยนะจะเป็นไปได้ยังไงกัน
เจ้าโง่เอ้ย แกมันไม่รู้อะไร เยนั่นมันเป็นปีศาจที่อยู่คนละโลกกับเราไปแล้ว
ผู้สื่อข่าวชายยังคงรายงานข่าวต่อไป
เวลาประมาณสามนาทีสี่สิบนาทีของวันนี้ มีผู้เล่นบางส่วนได้เห็นเหตุการณ์กับตาตนเองว่า ผู้เล่นอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้คนปัจจุบัน ยูราซึ่งอยู่ในอันดับที่ห้าของโลกกำลังต่อสู้กับใครบางคนจนทำให้วิหารพังลง แล้วใครกันนะที่ทำให้เธอต้องสำแดงเวทมนต์ที่ทรงอานุภาพขนาดทำลายวิหารออกมา หรือว่าจะเป็นผู้เล่นติดอันดับชั้นนำด้วยกันเองงั้นเหรอ แล้วเหตุใดถึงมาสู้กันภายในวิหารได้ บางทีอาจจะเป็นเพราะภารกิจลับ ยังคงมีปริศนาอยู่อีกมากที่เราให้เราค้นหาความจริง แต่ก่อนอื่นไปฟังคำบอกเล่าจากปากของพยานที่อยู่ในเหตุการณ์กันเลยครับ
ภาพของเด็กชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นในทีวี เด็กคนนี้มีอายุเพียงมัธยมต้นเท่านั้น ไอ ดี และเลเวลของเด็กชายคนนี้ถูกแสดงอยู่ด้านล่างของจอทีวีอย่างชัดเจน เด็กชายเล่าว่า
เมื่อวานนี้ผมเดินทางมาที่นี่เพราะกำลังทำภารกิจหนึ่งที่อยู่ใกล้กับวิหารครับ แต่ผมถูก monster ไล่ล่าจนต้องหลบเข้ามาภายในวิหารแห่งนี้ ทว่ากลุ่มของ เอ็น พี ซี ผู้ศรัทธาแห่งยาทานที่ควรจะอยู่ในวิหารกลับไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยสักคน แล้วก็ทันใดนั้นเสียงโครมครามก็ดังขึ้นมาจากชั้นใต้ดินจนผมต้องรีบวิ่งไปดู
เด็กชายคนดังกล่าวนิ่งเงียบไปพักหนึ่ง เขาค่อยๆหันมาถามกับผู้สื่อข่าวว่า
ได้เบลอหน้าผมไว้หรือเปล่าครับ ที่จริงตอนนี้มันเป็นเวลาที่ผมต้องไปโรงเรียน ถ้าแม่ผมผมรู้ว่าผมกำลังออนเกมอยู่ ผมโดนเอาตายแน่เลย
และทันใดนั้นเองใบหน้าของเด็กชายคนดังกล่าวพร้อมกับไอดีของเขาก็ถูกเบลอบนจอทีวีอย่างรวดเร็ว ผู้สื่อข่าวพยักหน้าให้เด็กชายคนดังกล่าวเบาๆ
มีการเบลอใบหน้าแน่นอนครับ แถมยังแปลงเสียงให้อัตโนมัติอีกด้วย เชิญเล่ามาได้เต็มที่เลย
เด็กชายซื่อบื้อคนดังกล่าวถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก
เจ้างั่งเอ้ย แกได้โดนแม่เชือดแน่นอน
พอได้เห็นความสวยของคนกลับทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้อย่างน่าประหลาดใจ เด็กชายยังคงเล่าต่อไป
เมื่อผมเดินลงไปที่ห้องใต้ดินก็พบกับยูรา ผมตกตะลึงในความงามของเธอเป็นอย่างมาก ไม่ทราบว่าคุณเคยเห็นยูราไหมครับ เธอสวยโคตรๆเลยครับ ให้ตาย สวยกว่าคิมแทฮีซะอีก นางฟ้าชัดๆ ใจเย็นนะครับ คนทั้งโลกรู้อยู่แล้วว่ายูรานั้นงดงามมากขนาดไหน เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ ข้างล่างเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเป็นภาพที่สุดยอดมากเลย สุดยอดยังไงกัน มีจอมเวทราวๆยี่สิบคนครับกำลังไล่คาถาใส่ชายคนหนึ่งคุณฟังไม่ผิดคนเดียวเท่านั้น แต่เขากลับไม่ได้รับความเสียหายเลยสักนิด แถมคำสาปกับสถานะผิดปกติต่างๆ ก็ยังไม่ได้ผลกับเขาอีก ชายคนนั้นหัวเราะอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับย่างสามขุมเข้าไปหายูราอย่างใจเย็น สีหน้าของยูราแย่มากเลยในตอนนั้น
ผู้สื่อข่าวขมวดคิ้วในทันที
เอ็น พี ซี ภายในวิหารยาทานอย่างต่ำๆก็เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบแล้วไม่ใช่เหรอ ชายคนนั้นโดน เอ็น พี ซี เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนรุมโจมตีโดยที่ไม่ได้รับความเสียหายเลยเนี่ยนะ ดูเหมือนเวทมนต์เหล่านั้นจะถูกสกัดไว้ได้ทั้งหมด ผมพูดจริงนะครับ สกัดเวทมนต์นับสิบได้ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้ ต่อให้เป็นผู้เล่นชั้นแนวหน้าก็เถอะ หรือว่าเขาจะมีอันดับสูงกว่ายูรา
สีหน้าของผู้สื่อข่าวดูแย่ลงทันที แต่เด็กชายก็ไม่ได้สนใจและยังคงเล่าต่อไป
ไม่นะ เขาไม่ใช่ผู้เล่นติดอันดับชั้นแนวหน้า อย่างน้อยๆผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อน หลังจากที่เขาจัดการกับจอมเวทมืดได้ทั้งหมด เขาก็ย่างเข้าไปหายูราอย่างเยือกเย็นเลยครับ ยูราพยายามใช้พายุทมิฬอ่ะเธอพยายามใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมีเพื่อสังหารเขา แม้นั่นจะทำให้วิหารต้องสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แต่ชายคนนั้นกลับไม่เป็นอะไรเลย สีหน้าของยูราดูแย่มากๆ ใบหน้าของเธอเผยให้เห็นความหวาดกลัวออกมาอย่างชัดเจนเลย ผมเองก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของยูรานะครับ ผมรู้ดีว่าตามปกติแล้วยูราจะไม่มีวันทำสีหน้าแบบนี้ออกมาอย่างเด็ดขาด ผมแทบไม่เชื่อสายตาตนเองเลยล่ะ
ผู้สื่อข่าวเริ่มทำสีหน้าสงสัยเขายังคงถามต่อไปอย่างสนอกสนใจ
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ไอ ดี ของชายคนนั้นชื่ออะไร
เด็กชายส่ายหัวเบาๆ
ไอ ดี เหรอ ชื่ออะไรกันนะ ผมจำไม่ได้จริงๆ ในตอนนั้นผมกำลังตกตะลึงกับความงามของยูราอยู่ก็เลยไม่ทันได้มอง หลังจากนั้นไม่นานผมก็ถูกเสาหินหล่นทับจนตาย ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง ก็อย่างที่ได้ฟังกันไปครับคุณผู้ชม ชายผู้ที่สามารถรับมือกับจอมเวทมืดและยูราได้มากถึง ยี่สิบ คนในเวลาเดียวกัน แถมยังไม่ใช่ผู้เล่นระดับแนวหน้าอีกด้วย เรื่องแบบนี้จะเป็นไปได้งั้นเหรอ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกัน แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันครับ ลีคังมิน รายงาน
เป็นไปไม่ได้ มือที่ถือรีโมทของเรากำลังสั่นระริก หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ชายปริศนาในข่าวจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเราแน่นอน นี่เป็นโอกาสทองแล้ว หากเราสามารถยืนยันตนเองได้เราจะต้องได้รับความสนใจจากสื่อและผู้คนจำนวนมากแน่ อาจจะถูกจ้างไปถ่ายโฆษณาสินค้าสักสองสามชิ้นก็เป็นได้ ภาพในทีวีตัดกลับมายังห้องส่งที่เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญ พวกเขากำลังถกเถียงกันถึงชายคนดังกล่าวอย่างออกรส เราไม่รอช้ารีบยกโทรศัพท์เพื่อโทรเข้าไปในสถานีทันที
สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่ของสถานี บี บี ซี พูดสายอยู่ครับ ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยครับผม ชายปริศนาในข่าวด่วนกำลังมองหาอยู่ไม่ใช่เหรอ คนที่สู้กับยูราน่ะ ครับผม คุณมีเบาะแสหรือครับ ใช่ ชายปริศนาคนนั้นคือผมเอง อ่า เข้าใจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นรบกวนสอบถามข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนด้วยครับ พอจะบอก ไอ ดี เกม Certify ของคุณพร้อมกับข้อมูลเล็กๆน้อยๆได้หรือเปล่า ไอ ดี ของผมคือกริด คลาสผู้สืบทอดแห่งแพ็กมาเลเวลลบสาม จริงสิ เกือบลืมบอกไป คลาสผู้สืบทอดแห่งแพ็กมาเป็นคลาสระดับ Legendary นะครับ
ตูด เราพยายามโทรกลับไปอีกแต่ก็ไม่ได้ผล เหมือนกับว่าเบอร์ของเราถูกสถานีขึ้นบัญชีดำเอาไว้ว่าเป็นพวกมือป่วน
ไอ้พวกโง่ แล้วพวกแกจะต้องเสียใจที่พลาดข่าวเด็ดๆนี้ไป
เราคิดจะโทรไปที่สถานีอื่นๆอีก แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจเมื่อมาคิดดูดีๆแล้วมันก็ไม่น่าเชื่อถือจริงๆ ทั้งเลเวลที่ติดลบและคลาสระดับ Legendary ของเรา
ยังไม่ถึงเวลาสินะ คงงั้นแหละ
เราหันกลับไปดูทีวีต่อทันใดนั้น ร่างของชายผู้หนึ่งที่เราคุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ
โดรัน
เป็นโดรันไม่ผิดแน่ ภาพใหญ่บนจอทีวีเผยให้เห็นถึงเศษซากปรักหักพังของวิหารแห่งยาทัน มีมุมด้านบนมีกรอบเล็กๆของผู้เชี่ยวชาญในห้องส่งกำลังถกเถียงกันอย่างดุเดือด ชายที่อยู่ตรงกลางในจอทีวีภาพใหญ่จะต้องเป็นโดรันไม่ผิดแน่ แต่เขาตัวเล็กเสียจนช่างกล้องไม่อาจสังเกตเห็นได้
ไม่ผิดแน่ เป็นโดรัน เราไม่มีทางลืมเขาลง
เรารีบเดินเข้าไปใกล้กับทีวีเพื่อจ้องมองโดรันอย่างละเอียด โดรันพยายามฝืนคลานอย่างกระเสือกกระสนอยู่บนพื้นซากปรักหักพังของวิหารโดยมีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังจับแขนเขาไว้ หญิงสาวคนนั้นเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากบุตรสาวแห่งเอิร์นที่โดรันกำลังตามหาอยู่ การพังทลายของวิหารได้ทำให้เหล่าผู้ศรัทธาแห่งยาทานต้องปั่นป่วน โดรันคงฉวยโอกาสนั้นแก้มัดให้เธอ หญิงสาวคนดังกล่าวยืนขึ้นพร้อมกับแหกปากพูดอะไรบางอย่างกับโดรัน และดูเหมือนเธอกำลังร้องไห้อยู่ด้วย ไม่นานนักร่างของโดรันก็สลายไปกลายเป็นแสงสีเทา หญิงสาวคนดังกล่าวรีบปาดน้ำตาและวิ่งหายเข้าไปในความมืดหลังจากที่รับของบางสิ่งจากมือโดรัน
โดรันตายแล้วงั้นเหรอ
แม้เขาจะเป็นแค่ เอ็น พี ซี ที่ไม่มีตัวตนอยู่จริง แต่การได้เฝ้ามอง เอ็น พี ซี ที่เคยผูกพันต้องตายจากไปต่อหน้าทำให้ตัวเราไม่อาจใจเย็นอยู่ได้
เดี๋ยวสิ แล้วแหวนล่ะ
เรายืนสั่นระริกเล็กน้อยเมื่อนึกถึงแหวนสีเขียวอันทรงพลังที่โดรันเคยสวม
ตามปกติแล้ว ในยามที่ เอ็น พี ซี ตายไป ของสวมใส่ทั้งหมดของพวกเขาก็จะหายไปด้วย แหวนนั่นเองก็คงเหมือนกัน เจ้าบ้าเอ้ย ถ้ารู้ตัวว่าจะตาย อย่างน้อยก็เอามาให้เราก่อนดิ
เมื่อรายการทีวีจบเราก็เดินมาที่หน้าต่างพร้อมกับจ้องมองออกไปด้านนอก ฝนยังคงกระหน่ำตกลงมาอย่างไม่ขาดสาย เรารู้สึกแย่อย่างบอกไม่ถูก แถมความหิวกลับยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น เราจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องครัว จัดการท้องไส้ให้เรียบร้อยก่อนที่จะกลับมาที่แคปซูล และค้นคว้าข้อมูลของคลาสช่างตีเหล็กให้ได้มากที่สุด ในตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายสี่โมงแล้ว ครบโทษแบนห้ามเข้าเกม สิบสอง ชั่วโมงพอดีพอดี เราตัดสินใจเข้าเกมอีกครั้ง
ล็อกอิน
จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ